มาอยู่หน้าเกมกันเป็นที่เรียบร้อยครับผมอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง แจ็ค แฮมเมอร์ ด้วยนะครับรับชมเพื่อความบันเทิงนะไม่แนะนำให้ทำตามครับผมทุน300วันนี้กับสาวถ้ำเริ่มจาก bet 5 บาทไปเลย เริ่มจาก bet 5 บาทไปเลยสาวถ้ำสาวถ้ำ กูจะยัดเยียดความเป็นผัวให้กับมึงมา bet 10ครับ โอเค เอ้ยโอเคโอ้ได้โอเคสวยครับสวยครับเจดโดเอาว่ะ เอาว่ะเฮ้ยเอาว่ะ เฮ้ยเอาว่ะทุกคน โอ้โห โอ้ยไม่ธรรมดาเอาว่ะเฮ้ย เฮ้ยสาวถ้ำไร้กาจมากครับ แบบนี้ต้องขึ้นเบ็ดแล้วแบบนี้ต้องขึ้นเบ็ดแล้ว เออ โอ้โห สวยจัด ไปขึ้นเบ็ด30ไปครับ มันต้องโดนครับผมมันต้องโดน บอกได้คำเดียวว่ามันต้องโดน มันต้องโดนเอ้ย ยังไง เฮ้ย โหดมาก หมายถึงแดกโหดมาก <laughs> โหดมากแดกโหดมาก ยังไง เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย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  ฮึบฮึบฮึบ โอเคสวย ไอ้ อุ้ย แหมถ้าเข้า free spin bet 30นี่มันคงจะเป็นอะไรที่แบบว่าดีมากเลยนะทุกคนนะ โอ้ได้ไหม ไอ้ชา แม่เสียดาย โอ้ โอ้โห แต่ละหน้าที่มันแบบพลาดไปอ่ะโอ้ดูดิ โอ้โหสวยๆทั้งนั้นเลย เฮ้ย เอาว่าโหดหมดโอ้โหไม่ได้ ขอแบบ combo สวยๆหนักๆมาหน่อยดิ สวยๆหนักๆมาหน่อยดิวัยรุ่นโอ้ย โอ้นึกว่าจะจ่ายแพงกว่านี้ไอ้บ้า เฮ้ย เทอร์โบรัวๆไปเลยครับเฮ้ย เฮ้ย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  โอเคคิวแถวแรกมา งามไส้แล้วไง งามไส้เขียวแถว2แยดแค่ดอกนี้ 1,900 ครับทุกคน โอ้โหสดชื่นเลย สดชื่นเลยครับแบบนี้ต้องขึ้นครับผมแบบนี้ต้องขึ้นครับ อยู่ไม่ได้แล้วครับขึ้นเบท50ไปเลยครับ ชั่วโมงนี้อะไรก็หยุดไม่อยู่แล้ว อะไรก็หยุดไม่อยู่แล้ว เอาแบบเมื่อกี้เลยลูกเอาแบบเมื่อกี้เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาแบบเมื่อกี้ดิเฮ้ย อ้าวเฮ้ยโอเคสวย 1,300 แชทเคเอาว่ะ เฮ้ยเอาว่ะ มันเอาอ่ะทุกคน แหมเทอร์โบอะ30 auto ไปเลยครับ อ้าวเฮ้ยไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่นะฮึบ ยังไง โอเคเคเคโอ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ยเอ้ย อึ๊บ free spin มาหน่อยดิ แหมมันคือ combo มันโอเคนะแต่ free spin ไม่มาเลย free spin ไม่มาเลยไม่มาจริงๆอะ โอ้โห อะไรมันจะขนาดนั้น ไอ้ โอ้ free spin ไม่มาจริงเว้ยทุกคน นี่เทอร์โบรัวๆเลยนะ เข้าโคตรดี เฮ้ยเข้าดีนะเทอร์โบนะ โอ้โหเกือบไปนะ เกือบจะเข้า free spin ไปนะทุกคนนะ สักครู่นะครับผม กระดกน้ำแป๊บหนึ่งมือไม่ว่างครับ โอเคมาลุยต่อ มา bet 100ไปดี bet 100ไปดี ไม่มีอะไรหยุด กูได้แล้วชั่วโมงเนี้ย เอ้ย ยังไงล่ะ ยังไงล่ะ ยังไงล่ะต้องมาแล้ว ต้องมาไม่ก็ A แถวแรก A แถวแรก โอ้โห ไม่มีอะไรหยุดผมได้แล้วครับชั่วโมงเนี้ย มันต้องมาแล้วทุกคน มันต้องมาแล้ว มันต้องมาแล้ว เฮ้ย สวยๆนะลูกนะสวยๆนะลูก ยังไง โอเคครับ อย่าไปหยองดิอย่าไปหยองดิ อย่าไปหยองนะทุกคน ยังไง หุยมาแล้วครับ bet 100ครับ free spin bet 100ครับทุกคน มาแล้วครับ free spin bet 100ครับ เชดเดอร์โหดสัตว์รัสเซีย มาดูกันครับว่าเราจะได้เท่าไหร่โอ้โห แม่เสียดายตัวคูณน้อย แม่เสียดาย ถ้าตัวคูณเยอะกว่านี้นะ รู้เรื่องเลย รู้เรื่องเค เฮ้ย หนักๆมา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 หน่อยหนักๆมาหน่อย เอ้ยยังไง ยังไงครับพี่ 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 ยังไงครับพี่เฮ้ย เฮ้ยเหมือน มันน้อยไปหรือเปล่าเพื่อน ยังไง เอาเป็นว่าจบ free spin นี้ผมหยุดแล้วกันนะ แตกหมื่นไปไหมแตกเกือบหมื่นไปนะแม่เอาให้ถึงหมื่นดิ จบนี้ก็คือ ไม่ได้ครับโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็จบลงเพียงเท่านี้แล้วกันนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ